จะเป็นวิธีการเชิญคนเข้ามาร่วมไลฟ์กับเราใน Facebook นะคะเริ่มจากกดเข้าไปที่ปุ่มที่มีรูปคน2คนค่ะหลังจากนั้นก็เลือกชื่อของผู้แชร์ที่เราอยากจะให้เข้ามาอยู่ร่วมหน้าไลฟ์เดียวกับเรานะคะแล้วก็กดแอดหลังจากกดแอดอีกฝั่งหนึ่งจะต้องกดตอบรับหลังจากที่กดตอบรับแล้วเนี่ยก็จะสามารถไลฟ์2คนพร้อมกันได้ใน a c e b o o k แบบน,นี้เลย <c oughs> จะเป็นจากฝั่งของคนที่ถูกเชิญให้เข้าไปร่วมไลฟ์นะคะจะมีหน้าตาขึ้นมาแบบนี้เลยแล้วให้เรากดคําว่าจอยค่ะคําว่าจอยให้รอแป๊บนึงนะคะแล้วก็เราจะมาอยู่ในหน้าไลฟ์ได้สองคนแบบนี้แล้วค่ะ <S <S ด้านล่างจะมีเป็นรูปคนสองคนเหมือนกันเลยให้เรากดเข้าไปค่ะแล้วก็ send ์รีเควสตก็คือขอเข้าร่วมไปไลฟ์กับคนไลฟ์หลักนะคะ และหลังจากที่เราพูดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะวิธีการออกจากไลฟ์ค่ะด้านบนซ้ายมือของเราตรงนี้จะมีรูปการกรบาทอยู่ค่ะพอกดไปปุ๊บเราจะออกจากไลฟ์